จากการได้รับหนังสือร้องทุกข์จากนายสกูล จิตตั้ง ซึ่งได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับปัญหาที่ดินทำกินไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ โดยพื้นที่ทำกินทั้งหมดมีจำนวน สิบห้า ไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล โดยศูนย์เดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน ได้รังวัดที่ดินและออกโฉนดที่ดินให้กับเกษตรกรรายดังกล่าวไว้เพียง สาม ไร่ สาม งาน หกสิบห้า ตารางวาเท่านั้น ทำให้ที่ดินที่เหลืออีกประมาณ สิบเอ็ด ไร่ ยังไม่ได้รับการออกโฉนดที่ดิน และได้นำเรื่องเข้าที่ประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดสตูลครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาถึงปัญหาความเดือดร้อน ปัญหาที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ของนายสกุล จิตตั้ง ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ มอบหมายให้สำนักงาน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไป ในวันพฤหัสที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลข้อเท็จจริง และจับพิกัดที่ดินของนายสกุล จิตตั้ง ผลจากการตรวจสอบพิกัดในเบื้องต้น ปรากฏว่าที่ดินของนายสกุล จิตตั้ง ไม่ได้อยู่ในที่ดินของรัฐแต่อย่างใด แนวทางการแก้ไขปัญหา วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงพื้นที่ติดต่อประสานงานร่วมกับนายวิสิทธิ์ สุทธิสว่าง ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่ ยี่สิบสี่ เพื่อขอความร่วมมือให้ช่วยดำเนินการตรวจสอบพิกัดภาพถ่ายดาวเทียม ว่าที่ดินแปลงดังกล่าวอยู่ในเขตป่าชายเลน รวมถึงอยู่ในที่ดินของรัฐประเภทอื่นหรือไม่ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงพื้นที่ติดต่อประสานงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ป่าไม้จังหวัดสตูล เพื่อขอความร่วมมือให้ช่วยดำเนินการตรวจสอบพิกัดภาพถ่ายดาวเทียม ว่าที่ดินแปลงดังกล่าวอยู่ในเขตตามพระราชบัญญัติป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หรือไม่ ผลจากการตรวจสอบแผนที่ ปรากฏว่าที่ดินดังกล่าวของนายสกุล จิตตั้ง ไม่ได้อยู่ในเขตตามพระราชบัญญัติป่าไม้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แต่อย่างใด และอีกทั้งปรากฏว่าที่ดินแปลงดังกล่าว อยู่นอกเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเลนตอนที่ ห้า อีกด้วย ผลการดำเนินงาน วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เข้าหารือร่วมกับทางสำนักงานที่ดินจังหวัดสตูล ผลปรากฏว่าที่ดินแปลงดังกล่าว ไม่ได้อยู่ในที่ดินของรัฐแต่อย่างใด ซึ่งสามารถดำเนินการขอออกโฉนดที่ดินตามมาตรา ห้าสิบแปด ทวิ โดยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินตามปีงบประมาณต่อไป